วันนี้พี่มีอะไรจะบอก คือวันนี้พี่เจอคนจริง ๆ แล้วนะครับ ปกติน่ะอย่างที่น้องๆรู้กันนะครับ ว่าพี่เนี่ยยิงบอทไม่หยุดไง แต่วันนี้พี่เจอคนแล้วนะ นะ ตามนั้นคือจบไปดูกันเลย กราบสวัสดีคุณผู้ชมของผมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับ นี่ skin ใหม่ได้ลงมาแล้วนะ หลังจากที่เราซื้อมาใหม่ ใหม่ล่าสัตว์ด้วย ล่าสุดวีหัวไหล่น้อง อุ้ยพี่พัดยิง ผู้ใด ผู้ใดยิงไวขนาดนี้ นี่พี่เพิ่งลงถึงน้องยิงแล้วอุ้ยยังโหด เฮ้ย วันนี้เราไม่ได้ปิดตาเก็บปืนนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราเอา skin ใหม่มาประเดิม เราก็ต้องการแชมป์ไงนะ มีคนหรือนี่ อุ้ยนั่นไงเขายิงอีกแล้วท่านผู้ชม เอาล่ะเท่ากับว่าวันนี้คนจริง ๆนะครับ รูปแบบการเล่นเราจะเปลี่ยนไปนะครับ เราจะดึงสโลแกน เย็นได้เย็น รอได้รอ อยู่ให้เป็นนิ่งให้พอ วันนี้พี่จะเล่นซุ่มใจหมา หยอกหยอกอุ้ยไก่โอ๊กต้องเปลี่ยนแล้วท่านผู้ชมนะ วันนี้สไนกระบอกหนึ่ง ไก่โอ๊กอันหนึ่งนะ เฮ้ย สวัสดีรุ่นพี่ทุกคน วันนี้เขาอาจจะยิงไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม แต่จะเอาที่หนึ่งมาให้ ดูสิดูนี่นี่นี่เขายิงอีกแล้ว ยิงหัวด้วยท่านผู้ชม ยิงหัวดูสิ เฮ้ย ดูที่แขนน้องสิ มีเป็ดด้วย มีเป็ดด้วยท่านผู้ชม อุ้ยมีคนมาแก็บแก็บเอ้ยอย่าเพิ่งทำเสียเรื่องสิน้องบอทน้องบอททำไมทำอย่างนี้ ไป ชิว อุ้ยน้องบอทลุมยิงพี่ น้องบอทเฮ้ยต้องยิงครับท่านผู้ชม เรายิงด้วยปืนเล็กครับนะ ชื่อเราจะได้โชว์แบบชื่อโง่ๆครับ เข้าใจไหมครับ เนี่ย ชื่อโง่ๆไปเอาไก่อกยิงเดี๋ยวเขารู้ เอ้ยอย่าเพิ่งหนีพี่ไปสิ พวกเจ้าจะมาทำให้เสียเรื่องไม่ได้นะ เอ้ย เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้ เฮ้ย อุ้ยหมายคนจะรีบมาทำไมเนี่ยเนี่ยแอนตรายิงแล้วครับ เอ้ย พวกแกนี่ เอาปืนตูตีไป ตูตียิงให้ขี้แตก เดี๋ยว เอ้ย อุ้ย จุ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  พอแล้วไม่ยิงโอ้ยยิงอีกแล้วครับ พี่พัด นะ พี่อาจจะหยุดยิงก่อนนะครับ เพราะว่าขึ้นชื่อบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะระมัดระวังตัว ตอนเนี้ยปล่อยให้คนที่ระมัดระวังตัวคือพี่คนเดียวแหละ แอนตราห้าเห็นไหมล่ะสองคนเนี่ยท่านผู้ชม ให้เขาเก็บกันไปก่อน เวลาที่เหลือเราก็อัพเก็บปืนท่านผู้ชมนะ เอาให้ปืนไก่โอ๊กผมเนี่ย มีรางกระสุนสักห้าสิบเม็ดเลยได้ไหม เห็น แต่ไม่ยิง ขี้เกียจ อุ้ยขึ้นอีกแล้วครับชื่อเขา แน่ ยิงได้ยิงน้องอุ้ย เอ ดับเบิลยู เอ็ม ด้วย นี่เจ้าก็เป็นนักยิงหัวเลยนี่ เฮ้ย เอ ดับเบิลยู เอ็ม สังหารแหลก แม่สุดยอดโอ้ยตดตดยังไม่ทันหายเหม็นฆ่าทีนี่สามตัวสี่ตัวโอ้ย พักเรียบร้อยพักเรียบร้อย โอ้ยนี่แอนต้าก็ยิงเห็นไหม อย่าโวกเวกโวยวายนะครับแมตช์นี้นี่บอกกงๆครับผมอาจจะยิงแค่สักสี่อย่างเงี้ยเป็นแชมป์เลยนะ ก็คืออีกตัวเดียวพอใครจะมาเป็นฝีมือพี่แอนต้าแอนต้ายิงไว้ วันๆไม่ทำอะไรแล้วครับดูแต่ชื่อฟีดคนยิง นะแล้วก็แต่งปืนไปรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเหลือสิบสองคนแล้วว่ะท่านผู้ชมเหลือสิบเอ็ดแล้วอุ้ยยิงกันไวน่าดูน้อง น้องแอนต้าเล่นชิวกันกันชิวมีโล่นะส่วนเราเนี่ยเล่นให้วงแดก นะไปที่หลังดูสิ วงแดกตลอดเลย อุ้ย วงอย่างแรงท่านผู้ชม เอ๊ะไอช่องนั้นไปไหนแล้วครับไอช่องอะไรมดๆนะครับไอที่มันยิงสไนทียี่สิบกว่าตัวเงี้ยเวลามันเจอบอทเนี่ยนะมันเอา เอ ดับเบิลยู ไล่ยิงเขาบังบังอะไรเงี้ย ไม่รู้ไปไหนช่องนั้น เห็นเขาว่ายิงจังเลยสไนเนี่ยยิงบอทเนี่ยพอเจอคนง้อย ซุ่มใจหมา เหลือห้าทันทีครับแอนตรายิงครับท่านผู้ชมแอนตรายิงเหลือสี่แล้วครับท่านผู้ชมเอาแล้วครับถ้าคนในสนามมีผมมีแอนต้ามีพิพัฒน์อะไรเงี้ยนะครับอุ้ยพิพัฒน์ยิงแอนต้าแล้วครับยิงหัวด้วยอุ้ยแล้วก็พิพัฒน์เก็บอันอุ้ยหนึ่งหนึ่งทันทีท่านผู้ชมทำไมไวจังเลยนาย หาที่ดีๆก่อนหาที่ดีๆก่อนนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วตอนนี้ครับผมเก่งขี้หักในแล้วครับผมว่าผมเวียนซ้ายครับนะ ตามเข็มตามเข็ม น้องจะอยู่มุมนั้นก็อยู่พี่เกาะขอบวงอย่าให้พี่เห็นก่อนแล้วกัน นะ ลุ้นชิบหายเลยค่ะตอนนี้ เฮ้ยไม่ใช่ว่ามาหลังวงนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แม่งมาตามตูดตู อย่ามานะอย่าบอกให้บอกกงๆอย่ามานะ อุ้ยระแวงแม้กระทั่ง ลิ้นพันแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมกลัวจริงระแวงแม้กระทั่งเสียงเครื่องบิน ใครเห็นใครก่อนเดี๋ยวก็รู้ แม่งเอ้ยทำไมระทึกอย่างนี้วะท่านผู้ชมใจผมเต้นเป็นกองจริงๆนะตุบตับตุบตับ เฮ้ยมันคนละเกมปะวะเนี่ยนี่มันใช่ Free Fire ปะวะ ดูให้ดีนะท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชมมาแล้ว มาแล้วด้านหน้าไปเอา airdrop เก็บ airdrop ทำไมยิงพี่เปิดก่อนนะ เอาทำไมแชมป์ไม่ขึ้นน่ะ มันยังไงกันซ้ำซ้ำซ้ำ อุ้ยเขามีเข็มชุบ อุ้ย ขอโทษนะครับ นะ มันคือเกมเอาตัวรอดเอาที่หนึ่งมาให้ได้ ขอโทษนะอุ้ย พี่โมดดีใจจุงเบย ซุ่มใจหมา สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ แต้มโดยประมาณ โอ้ย โอ้ย ขี้หักใน โอเคครับนะแมตช์นี้สนุกมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงไว้ เล่นกันใหม่นะครับ อาจจะปิดตาเก็บปืนบ้างกับชุดน้องสาวคนนี้นะครับ อย่างสวยท่านผู้ชม นะ พี่โมดไปแล้วกันนะ อย่าลืมเราไปหมุนวงล้อนี่เล่นกันนะ เดี๋ยวเวลาจะหมดซะเปล่าๆนะ พี่โมดไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย